นี่คือดอก ตัวผู้นะครับเขาจะเป็นลักษณะดอกจะไม่มีลูกอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น ดอก ตัวเมียเขาจะมีลูกติดมาแบบนี้นะครับ
ครับ
นี่คือดอกตัวเมีย
ครับ
วิธีการผสมเกสรก็คือเรา ฉีกดอก เขาออกเลยครับ ฉีกออกแล้วเราจะเจอ เกสรเขาคือเป็นสีเหลืองๆนี่แหละนี่คือเกสรดอกตัวผู้เสร็จแล้ว มาดูตรงนี้นะครับ ข้างในนี้จะเป็นเกสรตัวเมีย ที่เห็นเป็นเหลืองๆอยู่เสร็จแล้วเราเอา ตัวผู้เนี่ย จิ้มเข้าไปเลยครับ ให้ละออง เกสรเขาไปโดน เกสรตัวเมีย แค่นี้ครับเสร็จ
ครับอันนี้คือผลผลิตที่เราทำการผสม
ใช่ครับก็คือ สังเกตได้ง่ายว่าลูกไหนที่สมบูรณ์มีเมล็ดก็คือเขาจะมีกระเปาะตรงนี้เนาะจากตรงนี้เนาะเลียวเลียวลงมาเลยเสร็จแล้วเขาจะมีกระเปาะตรงนี้เมล็ดเขาจะอยู่แค่ตรงนี้แหละครับ
ครับ
ตรงนี้เนื้อเขาจะตันทั้งหมด แต่ถ้าลูกที่ ไม่สมบูรณ์เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ เราผสมไม่ทันเพราะว่าครั้งแรกที่เขาออกลูกตัวนี้มาคือ ดอกตัวเมียเขาจะมาก่อนแล้วเราไม่มีดอกตัวผู้มาผสมก็เลยไม่ได้ผสมเขาจะเป็นแบบ ยาวลงมาเลียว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 ลงมาเลยแล้วตรงนี้จะไม่มีเมล็ดเลยจะ